สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องตั้ง Channel นะฮะ วันนี้ จะมาให้ดู กางเกงยีน <coughs> ซึ่งเป็นแบรนด์นี้นะครับ จักรทอง อ่า เดี๋ยวมาเริ่มดู detail กันเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ตัวเนี้ย เป็นตัวที่ผมใส่ลงแข่งนะครับ ผมได้เลือกเอ่อ แบรนด์นี้มา เพื่อใส่ลงแข่ง เอฟ พี ดี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้ จักรทอง เอ่อ เริ่มจากข้างหลังก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด ออนนะ ยี่สิบเอ็ด ออน Japan โอกายาม่านะฮะ นี่คือป้ายหนัง กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ โฟกัสดูสิ ประมาณนี้ครับ ป้ายหนังฟอกฝาดนะครับ นั่นเป็นหนังวัวนะตัวนี้ สามารถสอดเข็มขัดได้ด้วยนะ สวยงามทีเดียว ฟอนต์ ให้ลมวินเทจมากนะครับป้าย <coughs> ข้างหลังก็จะเป็นกระเป๋า อ่า นี่ แล้วก็ ปักโลโก้ของทางแบรนด์นะฮะ จักรทอง สวยงาม อ่า ตรงเนี้ยจะเป็นดิ้นสี สีออกทองทองนะฮะ ตัวนี้เล็กๆ นี่ข้างล่าง อ่า ทรงกระเป๋า ก็จะประมาณนี้นะครับ มีการเย็บ tagging นะฮะ ได้ส่วนด้ายเย็บ จะเป็นสีเหลือง เนี่ยฮะ สีเหลืองเส้นนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะออกเหลือง เหลืองเขียวๆฮะ เหลืองเขียวๆ วินเทจ นี่ ส่วนหัวเข็มขัด ก็มีการเย็บ tagging นะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองก็สีเขียววินเทจตัดตรงนี้ อ่า แล้วก็ตะเข็บ ตะเข็บก็จะเดินได้สามเส้นนะ นี่สามเส้นตรงนี้ อ่า สี สีเหลืองออกเขียวๆนี่อยู่ตรงกลางนะ เส้นกลาง แล้วก็สีเหลือง ทั้งสองเส้นครับ วิ่งด้านนอก สีเหลืองวินเทจนะครับ <coughs> อีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมสวมใส่ได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะนี่ก็จะเริ่มมีรอยมีอะไรยับขึ้นมาแล้วเริ่มเข้าข้อแล้วนะ นี่ประมาณนี้ อ่ะมาดู ส่วน นี่ ขาใน ก็จะเดินได้เป็นสีสีเหลืองนะฮะเหลืองวินเทจแล้วก็ นี่เลย เป็นไงฮะ โค้งด้านในสวยงาม ตัวนี้เป็นเย็บขาในตัวนี้เย็บแบบซิงเกิลนะฮะนี่เล็กๆเห็นไหมสีเหลือง แล้วก็เป็นลูกโซ่สี indigo นี่ ลูกโซ่ด้านข้างก็สวยงามนะครับนี่ประมาณนี้ ส่วนริมก็จะเป็นริม นี่เลยมองเห็นกันไหม เป็นริม ริมสีทองนะฮะนี่ อืม เห็นไหม ไม่เห็น <coughs> เป็นริมสีทองครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยครับ เห็นไหม อ่ะเริ่มจาก ตรงไหนก่อนกระดุมก่อนดีกว่า กระดุมฮะเป็นโดนัทนะฮะนี่เลย นี่กล่อง โฟกัสไหม กล่องผมทำไมไม่โฟกัสแล้วครับ อืม โฟกัสเลย กล้องเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ นะไม่เป็นไรฮะ ก็จะมีอ่า ปั๊มโลโก้นะฮะ Simple and Raw Simple Raw นะฮะนี่ กระดุมเม็ดบนก็จะใหญ่หน่อย กระดุมสี่เม็ดนะฮะข้างล่างสามหนึ่งนะฮะ ก็จะมีมาร์กจุดวินเทจให้ด้วยนะฮะนี่ สวยงาม ประมาณนี้ แล้วก็ ดูตรงนี้ก่อน นี่ กระเป๋าใส่เหรียญหรือกระเป๋าใส่นาฬิกาตรงนี้ ก็จะมีนี่ครับวินเทจสดๆโชว์ริมนะฮะ แล้วก็หมุดเป็นหมุดแบบตอกทะลุนะฮะนี่เลย สวยงามครับให้อารมณ์วินเทจสุดๆ นี่ ประมาณนี้ ก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี่ครับ รังกระดุม นี่เลย ลูกโค้งตรงนี้ครับ อ่านี่โค้งตรงนี้ ถือว่าเย็บได้เนียนนะฮะสวยงามนี่ ลูกโซ่ นี่รังกระดุมก็ประมาณนี้ครับ ส่วนผ้าอ่าเดี๋ยวตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ก็จะมีปั๊มโลโก้เอ๊ะกล้องเป็นอะไรวะเนี่ย นี่ฮะปั๊มโลโก้เป็น Tang แบรนด์นะฮะ นี่จากทอง มองไม่ชัดนะไม่เป็นไร แล้วก็ข้างในเป็นกระเป๋านะฮะกระเป๋าซับ <coughs> ด้านในจะมีลายนะเป็นลายรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลายคลื่นนะนี่ ปักเป็นลายปักนะสีทอง สีเหลืองเหลืองทองนะเหลืองทองแล้วก็ สีอินดิโก้นี่ลาย อันนี้ก็จะเป็นป้ายแคร์แท็ก ทางแบรนด์นะฮะ กระเป๋านี่สวยมากนะผมว่านะ ผมชอบมากเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยผมว่านะสวยกว่าทุกรุ่นนะส่วนตัวนะครับ สวยงามจริงๆครับ นี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะฮะเป็นลายอันนี้เป็นลายสกรีนนะ ผ้ารู้สึกว่าจะเป็นผ้าอะไรเอ่ย ผมไม่แน่ใจนะครับซับตัวเนี้ย อ่าตรงนี้สวยฮะ นี่เดินได้ตะเข็บ แล้วก็มีนี่นะครับ ของทางแบรนด์เลยครับนี่ จะมีทุกรุ่นนะ Simple Raw แล้วก็มี รูปเทวดาหรือเปล่าเทวดาถือสเก็ตบอร์ด <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะ คิดว่าน่าจะใช่แล้วนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเดิน ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองทองวินเทจแล้วก็ข้างบนนี้จะออกเหลืองเขียวๆนี่จะเป็นเส้นเล็กกว่า เดิน อ่าเข้าขอบเอวกางเกงนี่ ประมาณนี้แล้วก็มีอะไรตรงไหนบ้างเอ่ย ส่วนดีเทลหลักๆก็จะประมาณนี้นะ อืมสวยนะผมว่านะโอเคอยู่ ประมาณนี้ ก็จะเริ่มมีร่องรอยมาบ้างแล้วนะ อืม ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ป้ายหนัง อ่า แล้วก็มาดูส่วนของผ้าดีกว่า กล้องนี้ไม่ค่อยโฟกัส ส่วนตัวผมชอบผ้าตัวนี้มากนะ ตัว ยี่สิบสาม ออนนี้ก็สวยอยู่ แต่ว่า ผมชอบเนี่ยอารมณ์แบบวินเทจ ผ้าขนๆหน่อยเนี่ยประมาณเนี้ย สีจะออกแบบ deep หน่อยนะ deep deep หน่อย deep blue เข้มๆนะ ประมาณนี้ผ้าจะออกข้นๆหน่อยนี่ สวยผมชอบมากเลยผ้าตัวนี้ ผมได้ไปดูตัว ยี่สิบสาม ออน แต่ว่ามัน ผ้าเขาก็สวยนะฮะสวยอยู่เหมือนกันแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า นี่นะครับประมาณนี้ โอเคขอบคุณมากครับ <coughs> เดี๋ยวดูตอนใส่กันนะ